ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่ามีคนมาสารภาพรัก ฝันว่ามีเพศตรงข้าม ใครไม่รู้อ่ะ มาสารภาพรักอ่ะ แปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ทาโร่เปิดดวงค่ะ สาวช่างฝันค่ะ จะได้ของขวัญของฝาก จะรวยมาก ไพ่ดีค่ะ ไพ่ดีเลยแหละ ฝันว่ามีคนสารภาพรักนะ ฝันว่ามีคนมาสารภาพนะ สารภาพความรักในชีวิตจริงเนี่ย ท่านน่ะจะคิดมากเรื่องความรักนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ absent นะคะ ก็คือแบบ ขี้ใจน้อย ร้องไห้เก่ง อารมณ์อ่อนไหวง่าย ขี้ใจน้อย ร้องไห้เก่ง ท่านจะหาเงินได้มากพอที่จะเอาเงินไปใช้หนี้ธนาคาร จะมีคนส่งข่าวดีมาให้ จะมีโชคทางด้านการพนันค่ะ ฝันเห็น คนมาสารภาพรักเนี่ย มีดวงถูกหวย ให้เอาเลขที่ฝันเห็นไปซื้อ ฝันเห็นมังกรก็เลข9เลข7 จะได้รับของขวัญของฝากจากทางไกล นะคะ มีเกณฑ์หาเงินได้กำไรงาม มีเกณฑ์หาเงินได้กำไรงาม สำหรับท่านที่มีแฟนแล้ว สำหรับท่านที่มีแฟนแล้วนะคะ หรือแต่งงานแล้ว สำหรับท่านที่แต่งงานแล้วหรือมีแฟนแล้วเนี่ย คนรักของท่านเนี่ยจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ เลขนำโชค 1 เลขนำโชค 1 1 6 เลขนำโชค 116 ค่ะ ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณา แอดไลน์มาค่ะ